รู้สึกว่าพี่ตูนเต็มที่มากๆเลย
ครับ
เป็นไก่ทอดหาดใหญ่ครับ
<laughs> กินไก่ทอดหาดใหญ่ว่างั้น
หรือเปล่าครับ
นะฮะแรงเยอะเลยฮะ
ก็ ส่วนตัวแล้วผมจะ หลายๆคนเคยมีคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
อยู่ข้างล่างเวทีกับอยู่ข้างบนเวทีทำไมดูเหมือนแบบพี่ตูนเป็นคนละคนเลยเนาะ
ใช่ครับ
ดูข้างล่างก็เป็นคนเสื่องซึมเหงาหงอย พูดจาแบบ
ไม่ขนาดนั้นฮะ
monotone อะไรเงี้ยแล้วพอขึ้นไป เฮ้ยทำไม ไอ้นี่มันคนเดียวกันหรือเปล่า ที่อยู่ข้างล่างเลยซึ่งผมก็จริงๆผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกันนะครับ สุดท้ายผมมาได้คำตอบว่าอ๋อจริงๆแล้วผม ตอนอยู่บนเวทีเนี่ยผมได้ อยู่กับดนตรี สิ่งที่ผมเคลื่อนไหวหรือสิ่งที่ทำให้ผม มีพลังได้เนี่ยมันผมอ้างอิงมาจาก สิ่งที่ผมได้ยินก็คือเพลงสิ่งที่ผมร้องออกไปก็คือเนื้อเพลง
ครับ
เมื่อตราบใดก็ตามถ้าเราอยู่กับเนื้อเพลงอยู่กับจังหวะดนตรีแล้วมัน ปล่อยให้มันพาเราไปเนี่ย ผมมีความสุขมากแล้วมันสามารถที่จะ ได้ปลดปล่อยพลังงานอะไรออกมาได้พอสมควรแล้วก็ คิดว่าตราบใดก็ตามถ้าเราจริงกับดนตรีมันสามารถที่จะสร้างพลังงานดีๆให้เราอยู่เสมอ ครับ แถวๆนี้ครับที่ครับ
นั่นแหละฮะ ครับผมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยฮะ สุดยอด